สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุคนนะครับผมวันนี้อยู่กับโฮมสแต็กคือเก่าเด้อครับเด้อวันนี้ครับลงไห้ลงหน้าครับย่ามมื้อแลงครับแดดอ่อนๆครับผม นี่ครับผมมากับหน้าครับวันนี้มา หา ขัวเขียดจะนาครับ ฝนตกเข้าก็แล้วครับเมื่อวานเมื่อก่อนครับพายุมาจังได้บุมาตกเดือนสามครับ นี่ โอ้เข้าก็มาครับผมเข้าก็นั่งลงนี่ นี่ครับ เขียดจะนาหน่อยครับ
วิถีชาวบ้าน
แม่นครับวิถีชาวบ้านครับอีสานครับหากินจังซี่แหละครับหากินง่ายๆครับนี่ครับ แดดสี่โมงห้าโมงแลงนะครับผม พอดีครับช่วงนี้ครับช่วงดอกจานบานครับงามๆครับ
ดอกจานบานหน้าแรง
แม่นครับหาเบิ่งยากครับซุมื้อนี้ดอกจาน นี่ครับพี่น้องครับ เฮ็ดไปจังซี่แหล้วครับพ่อได้ไปเพิ่นได้ไปเฮ็ดจังได๋กินหน้านี่
ไปหมก
หมกเขียดจ่าเนาะครับเนาะ
หมกเขียดจ่า
โอ้ ปิ้งได้บ่ครับปิ้ง
ปิ้งได้อยู่มันตัวน้อยมันปิ้งยาก
โอ้ นี่นะครับ ก็เฮ็ดไปจังซี่แหล้วครับค่อยเฮ็ดไปครับ ขัวไปเรื่อยๆครับพี่น้องขัวก็คือเคลียร์นี่แหละเคลียร์ไปหน้าหน้าดินลงจังหน่อยนะครับบ่ได้ขุดเลิกเด้เคลียร์เอาบ่แม่นขุดเด้ครับ มันขุดนี่มันป่วยซับ
โตหยุ่งมาแล้ว
มาก็มาพ่อมา
โตหยุ่งมาแล้ว
นี่นะครับ เฮ็ดจะหน้าครับ ผู้ใดมีหน้าก็ลงไปเบิ่งหน้าเจ้าของครับช่วงนี้ ฝนตกแล้วใหม่ๆนะครับ ว้ายโตป่วนก็ได้ <laughs>
มีมีอย่างมีส่วนรวม
ไป เล่นน้ำมาแต่ไสนี่โอ้ย
มันจะเล่นมันดูลงทงเบิดมือ
มากับมาพัน โกลเด้นแต่ว่าโกลเด้นไทบ้านครับพี่น้อง
มันลงทงเบิดมืออีปุยนั่น
<laughs>
ลูกจะอยู่จังได้
ปล่อยลูกไว้จังไดบุ
บ่อยากเข้าไปลูกมันแล่นน้ำก้น
แม่นครับมันมักควรหมาหมาซุมื้อนี้มันมักหยอกมักนี่
มักหยอกหมามักหยอก
แม่นครับ นี่ครับ แต่ว่ามันบ่กัดดอกพี่น้องมันมักหยอกครับ
มันบ่กัดมักหมามักหยอก
แม่นครับ โอ้ ว่าไปจังซี่ล่ะพี่น้องมันอยู่นำดิน ดินทราย ดินล้วนก็อยู่เบิดนั่นล่ะฮะมันสิอยู่ เดี๋ยวถาเบิ่งอีกจักตัวสองตัวกันพี่น้องนี่ครับนี่นี่เขียดจะหน้าหน่อยนะครับผมโอ้นี่นะครับนี่ครับค่อยๆคั่วไปครับพี่น้อง
เออ
คั่วไปหอดค่ำก็สีได้แรงนึงอยู่ดอกครับนี่เปิดหนาเฟี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเสื้อสีให้นึงก็สิบ่ได้เป็นพันอยู่บ่พี่น้องแต่ว่ากับบ่ขัวพ่อให้ปานนั้นเด้อ <laughs> บ่ได้สิไปขัวพ่อให้ปานนั้นเนาะนี่ครับวิถีอีสานครับมีหยังก็กินนั่นนะครับนาเขียดก็หากินเขียด
เลือกก็อดตายแล้วครับพี่น้อง
<laughs> เดือดก็อดตายคือว่าล่ะครับมีหน่อไม้ก็กินหน่อไม้โอ้กินง่ายๆครับอีสานจ้ำแจ่วก็แล้วแลงครับ
ใช่เหรอ ใบจานหลายครับ
ใบจานครับใบจานเฮียอยู่นี่เดี๋ยวเบิ่งอีกตัวก่อนพี่น้อง
มันรุ่นมันสิมีอีกบ่
<laughs> สิมีมีอีกบ่ครับหรือว่าสิมีซ้ำนี่นะครับเบิ่งไปพร้อมๆกันนี่นะครับ
บางเที่ยอาจบ่เห็นมันเด้
แม่นครับเสียขัวไปขัวไปถมนี่ไว้หาบ่พอนะครับมันมานำฝนคือจั่งใดบุครับหันเลี้ยงๆหันน่าจะบ่บ่น่าจะมีนะครับ
บ่มันมีของมันอยู่แล้ว
โอ้อยู่นี่แต่เก่าครับแต่เก่าแสดงว่า
หน้าแล้งมันก็สิมุดอยู่มิดอยู่ในดินฝนมามันก็สิออก
อืม ออกนี่ตุ่นเก่าๆเนาะนี่ครับโอ้ตัวหยังน้อนี่อันตรายเลยพี่น้องย่างน้ำไห้น้ำหน้าระวังตัวระวังนี่ครับโอ้ต้องเฮ็ดดีเติบเลยพี่น้องครับมันเป็นซ้ำใดซ้ำหนึ่งสิเฮ็ดได้เด้ครับ
อืมสิมี
นี่ครับหมองนี้นะสิคืออยู่ครับหมองนี้
คืออยู่
มันซุ่มอยู่จังหน่อยซุ่มกว่าหมู่เลยนั่นล่ะ
อืม
เอามาเบิ่งไปพร้อมๆกันครับ
คือบ่เห็นว่ะว่ามันถมโตมันบอกว่า ว่าหันก็ยังพ่อมีอยู่
แม่นครับ
เดี๋ยวเขาส่วนโตมันออกมันบ่ปากเลย
แม่นนะมันบ่ห่วงเนาะ
นี่ดิ
โอ้นี่ครับพี่น้องครับได้เบิ่งแล้วอีกตัวหนึงนะครับผม
มันนิ่งไหม
เอา บัดที่นี่กะ อ้อยซ้ำนี่แล้วนะครับเนาะมันสิยืดยาวเพราะสัวสิได้แต่ละตัวสองตัวเขาก็ต้องใส่เวลาเสียขัวดนอยู่ครับเดี๋ยวก็สิ ผมก็สิไปขัวซอยหน้าต่อไปนะครับอ่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวลาพี่ลาน้องไปเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับนี่นี่เขียดนี่ ไปมกครับกินแรง